ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจ คนไทยทั้งชาติ
สวัสดีครับ พัชระ พูลเจริญภักดีครับ ลุงเอกบางโหลงคนบ้านนอกครับพี่น้องครับวันนี้เป็นวันสำคัญฮะ 6 พฤศจิกายน 2521 นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 พระองค์ทรงผนวดณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะฮะ เมื่อครั้งที่พระองค์ดำรงอิสริยยศเป็นที่ 904 หรือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎ ราชกุมารพระองค์ทรงผนวดด้วยพระหทัยพระทัยศรัทธา อุปสมบทในพุทธศาสนาณพัทธสีมาวัด พระศรีรัตนศาสดารามนะครับวันนี้เนี่ยถึงเป็นวันสำคัญ สำหรับ ชีวิตผมชีวิต พุทธศาสนิกชนทุกคนครับเพราะ พ่อหลวงร.10ทรงอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนา เมื่อเป็นวันสำคัญตื่นมาผมก็อ่าน ธรรมะรุ่งอรุณนะฮะของหลวงพ่อวิริยัง ฟังธรรม ของหลวงพ่อชาสุภัทโทอ่าน มหาภูมิพลธรรมาราชัญชลีนะฮะ หลวงพ่อชาบอกว่า เราจะพูดพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ อย่างเดียวไม่ได้นะครับคุณต้องรู้ธรรมะรู้จริงด้วยนะฮะรู้นะฮะ รู้ธรรมเพราะพระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรานะฮะผมก็อ่าน พุทธประวัติด้วยนะฮะอ่าน จุลธรรมนำใจนะฮะ เพื่อนำใจ เพื่อรักษาใจไปสู่มรรคผล ซึ่ง จะได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความเพียรของตัวผมเอง ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะฮะ มีหลายเรื่องราว เกี่ยวกับปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวทมีหมดนะฮะในเล่มนี้จะมีเรื่อง ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทของ ท่านเจ้าคุณสุชาติอภิชโตวัดยานสังวรารามนะซึ่งผมมีโอกาส ผมก็จะไปใส่บาตร ที่ ตลาดนาจอมเทียนบ้านอำเภอเป็นประจำนะฮะมีคน สอบถาม พระอาจารย์สุชาติหลายเรื่องราวท่านก็จะมา ตอบวิสัชนา ท่านบอกว่าหน้าที่ของคนเราต้องปลดเปลื้องความผูกพันต่างๆให้ออกจากจิตใจนะฮะ เปลี่ยนนิสัย เคยคิด ชอบเคยสัมผัสอะไรก็ตัดไปเสียนะฮะอันนี้สอนทั้งตัวผมสอนทั้งนักการเมืองสอนทั้งข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมนะฮะ ผลเกิดแต่เหตุหมดนะฮะทุกอย่าง ดับที่ใจ และแก้ได้สติและปัญญาอันนี้หลวงพ่อชาพูดนะผมไม่ได้พูดแต่ผมก็ ศึกษา ทั้ง แนวทาง หลวงพ่อวิริยังแต่ว่าถูกจริตกับหลวงพ่อชา สมัย18 19 20ไปเชียงใหม่แล้วก็บางทีก็20กว่าเลยไป เชียงดาว ก็ ศึกษาธรรมะของหลวงพ่อสิมพุทธจโรแต่ว่า ขัดสมาธิเพชร ต้องเข้มแข็งต้องอดทนมากนะฮะเหมือนหลวงพ่อเพชรด้านหลังผมเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยใจต้องเด็ดเดี่ยวฮะการจะรักษาธรรมรักษาใจ ต้องเด็ดเดี่ยวก็เหมือนอย่างที่หลวงปู่ตี วัดหลวงราชาวาสเคยสอนผม ตอนที่ไปผมไปทำงานด้านความมั่นคงที่ บ้านอีเติงอุทัยธานีนะ ท่านบอกว่าสิ่งที่เราจะทำกับผู้อื่นได้ก็ต้องประคับประคองสนับสนุน ไปในทางบุญกุศลนะฮะเราต้องคิดอะไรให้เป็นบุญกุศล ปัญญาน่ะ คือธาตุรู้นะฮะปัญญาคือธาตุรู้อันนี้ท่านเจ้าคุณสุชาตินะครับอภิชาโต หรือจิตใจ นะฮะ ต้องรู้จริงแล้วก็ต้องมีปัญญานะฮะเหมือนกับที่ผมฟังหลวงพ่อชาเมื่อตอนเช้า เพราะเป็นวันสำคัญที่ผมบอกมาแล้วว่าเป็นวันที่ ในหลวงร.9ทรงผนวดและเป็นวันที่ผม ตัดสินใจบอกบุญเพื่อนๆทุกคนให้ร่วม ทอดกฐิน ในวัน อาทิตย์ ที่10ในวันเสาร์ตั้งนะฮะตั้งกองกฐินที่วัดหลวงราชาวาส อำเภอเมืองอุทัยธานีเพราะ จังหวัดอุทัยธานีเป็นเมืองพระธรรมจักรีนะครับผมบอกมาตลอดว่า ทำความดี ละเว้นความชั่วทำใจให้บริสุทธิ์ครับ อันนี้คือการศาสนาแล้วก็ รักษาใจด้วยศีลสมาธิ ปัญญานะฮะ ศีลสมาธิปัญญา แล้วก็ส่วนการจะปฏิบัติรักษาใจก็คือตัวภาวนาเนี่ย ทานศีลภาวนาแต่สำคัญคือภาวนาท่านจะพุทโธ ธัมโมสังโฆอันนี้สุดแล้วแต่จริตของท่านผม ถูกจริตกับพุทโธ ศึกษาแบบ พุทธศาสนิกชนทั่วไปนะฮะศึกษาแบบเด็กวัด ในวัยที่เลย60ไม่ได้จบปริญญา แต่มาได้มาจากการอ่านคืออ่านหนังสือของพระสุปฏิปันโนฟังหลวงพ่อชาสุภัทโท แล้วก็ตามรอย พ่อหลวง รัชกาลที่10กราบพระสุปฏิปันโนนะครับ ตามรอยเจ้าฟ้าทีปังกรนะฮะกราบพระสุปฏิปันโน คือพอเรากราบพระสุปฏิปันโนปุ๊บเราก็ คือศิษย์ที่ดีต้องแสวงหาอาจารย์นะครับเราต้องแสวงหาครูบาอาจารย์เหมือนอย่างผม ที่ไปทอดกฐินวัดหลวงนั่นคือ ไปวัดหลวงบ่อยๆญาติโยมก็เล่าให้ฟังว่า เห็นเจ้าวาดบิณฑบาตทุกเช้าแต่เช้ามืดบิณฑบาตฝาดวัด เราก็ดูปฏิปทาท่านเจ้าวาดคือดูหมดนะฮะการที่ คือต่อไปเนี่ยหลังจากที่ผม ได้ ตามรอยพ่อหลวงร10ตามรอยพระบาทพ่อหลวงร10ตามรอยพระบาทเจ้าวัดที่พังกร กับพระสุปฏิปันโนเราก็ต้องมา ธรรมกามโม ตึกในธรรมแล้วก็เลือกศึกษาธรรมที่ถูกจริต ธรรมที่ตามแนวทาง พระพุทธองค์ นะฮะโดยเฉพาะจุลธรรมนำใจของเจ้าคุณสุชาติอภิชาโตเนี่ย มีหมดนะฮะท่านบอก ปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวทนะฮะ ท่านบอกว่า อันเนี้ยท่าน เทศไว้เป็นกันที่253 29 ตุลาคม 2549 นะครับ ความว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลกฐินปีหนึ่งก็ทอดกฐิน ครั้งเดียวต่อหนึ่งวัด กฐินทานเนี่ยเป็นทานพิเศษที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นนะฮะ กฐินนี่พระพุทธองค์บัญญัติขึ้น เพราะพระองค์ทรงเห็นว่ามีความจำเป็น เนื่องจากพระภิกษุขาดผ้าจีวรไว้นุ่งห่ม ซึ่งตอนปลายฤดูฝนนั้นมีพระภิกษุกลุ่มหนึ่งเดินทางมาเฝ้าพระพุทธองค์ เจอฝนกลางทางก็เลยเปียกปอนไปหมดนะฮะ ขออนุญาตอ่านนะครับเรื่องธรรมะนี่ลึกซึ้ง เวลาเข้าเฝ้าจีวรก็เปียกปอนด้วยพระองค์เมตตาสงสารจึง อนุญาตให้ถวายผ้าพระกฐิน เพราะ ทรงเห็นว่าพระภิกษุมีผ้าจีวร เพราะเห็นว่าพระภิกษุเนี่ยไม่มีผ้าจีวรไว้เปลี่ยน เวลาเปียกฝนเพราะสมัยนั้นเนี่ยจะมีผ้าเพียง3ผืนหรือไตรจีวรเท่านั้นเอง คือจีวรห่ม1ผืนสังฆติห่มกันหนาว1ผืนและสบง1ผืนเป็นหลัก แต่ไม่มีจีวรไว้เปลี่ยนเวลาเปียกฝนหรือฉีกขาดนะฮะ ในกรณีที่นางวิสายกตัวอย่างเช่นนางวิสาขาส่งคนใช้ไปประตูพระที่วัดที่มีอยู่ เพราะปรารถนาจะถวายน้ำปานะพอไปถึงที่วัดเนี่ย ฝนก็ตกลงมา จะเข้าไปวัดก็เห็นพระ เปื้องผ้าอาบน้ำฝนกันเพราะไม่มีผ้าไว้เปลี่ยน ถ้าใส่สบงอาบก็จะเปียกนะฮะ ก็เลยจำเป็น ต้องเปื้องผ้าอาบสาวใช้ไปเห็นก็ตกใจยิ่งกลับไปรายงาน นางวิสาขาว่าตอนนี้ไม่มี พระเหลือที่วัดเลยมีแต่พวกชีเปลือยมายึดครอง นางวิสาก็เข้าใจเลยไปกราบทูลพระพุทธองค์นะฮะ ขอถวายผ้าอาบน้ำฝนให้พระสงฆ์ไว้ใช้ช่วงฤดูฝน อันนี้นะครับคือที่มาของการ ถวายผ้าอาบน้ำฝนช่วงฤดูฝนนะครับ สั้นๆนะฮะเพราะถ้าอ่านแล้วจะยาว ส่วนเรื่องการถวายผ้าพระกฐินเนี่ยที่เรียนมาแต่ต้นเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยทรงเห็นว่า พระภิกษุลำบากเรื่องผ้ามาก เพราะไม่มีการถวายเป็นกิจจลักษณะ ต้องหากันตามป่าช้าบ้างตามกองขยะบ้าง ผืนเล็กผืนน้อยก็สะสมไว้ พอได้จำนวนมากพอก็เอามาปะต่อ เอามาเย็บเป็นผืนใหญ่ ผ้าของพระสงฆ์ทุกวันนี้จึงมีลายเหมือนกับคณา ไม่ได้เป็นผ้าเรียบๆผืนเดียวเป็นผ้าชิ้นๆมาต่อกัน หลังจากนั้นจึงได้ทรงพุทธานุญาตให้มีการถวายผ้าพระกฐินครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันออกพรรษานะฮะวันแรม1ค่ำเดือน11ถึง15ค่ำเดือน12ซึ่งเป็นวันลอยกระทง เป็นวันสุดท้ายที่จะถวายผ้ากฐินได้นะฮะคือเป็นวันสุดท้ายที่จะถวายผ้ากฐินได้ วัดหนึ่งก็รับได้ครั้งเดียว พระที่จะรับกฐิน ต้องอยู่จำพรรษามาตลอดเวลา3เดือน ถึงจะรับกฐินได้นะฮะพระองค์ทรงบัญญัติเงื่อนไขไว้หลายอย่างครับ เพราะนั้น ก็ขออนุญาตเป็นสะพานบุญบอกบุญว่าปีนี้ พวกเราผมและเพื่อนพ้องน้องพี่ที่จะรักษาพุทธศาสนา ในเมืองพระชนกจักรีได้เห็นวัดปฏิบัติของหลวงปู่ตี๋อดีตเจ้าวาด ได้เห็นวัดปฏิบัติบิณฑบาตวัดของอธิการธนิตเจ้าวาดวัดหลวงก็เราจะทอดกฐิน ในวันที่10ครับ พฤศจิกายน 2561 คือวันอาทิตย์เนี้ยส่วนวันเสาร์ก็จะตั้งองค์กฐินนะฮะ ก็ผู้ใดก็จะร่วมทำบุญก็ ขึ้นไว้ใน EP นี้นะครับวัชระภูลเจริญภักดีนะฮะ ถวายความจงรักภักดีจะหาไม่ครับ ก็ถือว่าเป็นไทยพุทธต้องส่งเสริม ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนะฮะ สืบสานรักษาต่อยอดแล้วก็ อุปถัมภ์ คุ้มครองพุทธศาสนาด้วยการ ถวายกฐินครับสวัสดีครับ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ แต่เดิมมาข้าพเจ้าได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส และได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ด้วยวิธีนั้นๆอยู่แล้ว ฉะนั้น บัดนี้ข้าพเจ้าได้เถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว จึงขอมอบตัว แด่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า ก็ได้รับ การจัดการให้ความคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนาโดยชอบธรรมตลอดไป ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงจำไว้ด้วยดีว่า ข้าพเจ้าเป็นพุทธศาสนูปถัมภกเถิด
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ